ว่าวม่วงเมืองน้ำพอง ว่าวเฮ็ดใหม่ครับ จะมาลองเบิ่งครับ สองห้องขนาด 2 เมตรครับ ปีก 2 เมตรนะครับ คันธนู 160 เซนติเมตร ใบสนู 15 มิลลิเมตรครับ ใบพลาสติกเขียวครับ จะมาลองเบิ่ง มื้อนี้ก็ 31 ตุลาครับ ลมหนาวก็มาจากทางอุบลพอดีครับ ลมล่างค่อนข้างจะแรงครับ ถ้าเบิ่งปลายไม้ไผ่นะครับ ถ้าเบิ่งปลายไม้ไผ่โลดนะ โน้มน้าวครับมื้อนี้ บรรยากาศที่เดิมครับ สนามบินบ่อตกปลาบุษราคัมครับ นี่ไว้สำหรับแล่นว่าวนะครับ เดี๋ยวสิลองเทสเบิ่งครับ ว่าว่าวสิเอียงบ่ ขึ้นแล้วครับ ลมยังบ่นิ่งครับ ตอนนี้ประมาณ 4 โมงครับ 4 โมงครึ่ง โอ้เมื่อยแล่นหลายรอบ ลมยังบ่นิ่งปานใดครับ ว่าวก็เริ่มอยู่โตแล้ว หากลางคืนครับสิเป็นจั่งใด สองห้อง 2 เมตรครับ ลำที่ 2 อันนี้สิไปทางกระนวนนะครับ สีดำผ้าดำ <laughs> ใส่ล็อกแรกล็อกแรก สวัสดีครับ โอ้สีลมแล้วครับ หางผายิบซ้ำสามม้วนคือเก่า รอถาลมว่าลมสิแห้งบ่